จ้า สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยาย คลิปนี้ยายสิมาหาหยังตาทอง
ไปสับหน่อไม้พี่น้อง
เด้อ ฝนตกเด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเดี๋ยว เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฝนตก อยู่ข้างเฮือนเลยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ตาทองสิมางัดทั้งงัดเด้อจ้าเด้อ มาหาหน่อไม้เด้อจ้า
พี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวไปเฮ็ดจะได้กินตาทอง อย่าทันเด้อเจ้า อย่าทันเด้อ โอ้ย ฝนตกก็เฮ็ดยากแน่เนาะ นี่แหละจ้า นี่ข้างในข้างเฮือนเลยจ้า อู้ย คือบ่เอาเสียมเฒ่า
นี่นะพี่น้อง
มางัดทั้งงัดเฒ่า เอ้า
นี่จังซี่ต้องงัด
เฒ่า งัดทั้งงัดเบิ่ง นี่ หน่อไม้ เขาเอิ้นหน่อไม้หยังว่าหน่อไม้ซุง หน่อไม้หอม เด้อจ้าเด้อ ไปทางไหนบ่ได้ก็อยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ในนี่แหละ
มันหนาวเนาะพี่น้อง
เออ มันหนาว หนาวแฮง หนาวแฮง
จั่วเลยพี่น้อง
ป๊าด งามมาเถอะเฒ่า เออ ให้เจ้ามีหม่องใดนี่แน่ มีเท่านี้นะ
เออ ถ่ายเห็นบ่พี่น้อง
ไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้า อู้ย มีหลายหน่ออยู่เด้อจ้าเด้อนี่ จะได้ตาทองหนาวบ่
หนาวอยู่พี่น้อง
เออ มีหลายหน่ออยู่เด้อ สิเอาไปสองหน่อนะเฒ่าเนาะ
เอาหมดหน่อเลย
หายจังหน่อมันหมด
เออ สามหน่อ ถามมันเนาะ ต้นนั้นสิเอาไว้ก่อน
หนึ่ง สอง สาม โอ้ หลายหน่ออยู่จ้า มาเด้อ มาเอาในยายเด้อ
พี่แน่ยาย ยาย พี่แน่
อีกเด้อจ้า อีกหน่อหนึ่งเด้อจ้านี่
หน่อหนึ่งพี่น้อง
หน่อใหญ่ๆ งามๆ เด้อจ้าเด้อ ไปเฮ็ดไว้ถ้าหมกก็ดีคือกันเนาะเฒ่ามื้อ เออ สิเฮ็ดได้กิน ก็ยายสิออกเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ เออ เอาสามหน่อเหรอ ให้อีก เดี๋ยว เดี๋ยว
วางไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
นี่ใหม่เอาอยู่แล้วเด้อจ้า หน่อสดๆ จังซี่แล้วมันแซ่บจ้า นี่
โอ้โห
เอา
แค่บ่เข้าเลยตัวนี้
เออ ลมแฮงหนาวหนาว
แค่ถืออันนั้นมัน
เออ มันสิ
ถือต่อมันพี่น้อง
ตก
อ่ะ
บ่ต้องจับซับอีก หน่อที่สี่หรือหน่อที่ห้าละเท่านี้ เออ เอาไว้มันก็สิยาวเนาะจ้าเนาะ
ก็ค่อยสับไปเรื่อย
ว้า
มาสับหน่อไม้ริมห้วยหนอง
เออ
หนองเด้อพี่น้องเอ้ย
พอแล้วติบัด
พี่น้อง
เฮือนเลย เออ เฮ้ย ฝนตกคือในบ้านบ่ ในบ้านบ่เนาะ ฝนตกคือสุดทั่วประเทศบ่เนาะ สุรินทร์นี่เนาะ <laughs> สุรินทร์ตกเด้อจ้า บ้านยายตกแฮงๆ เลยนี่ เออ หมดมื้อหมดคืน ฝนรินตั้งแต่เมื่อคืนจนว่าฮอดเลยนี่ ทั้งแฮงๆ ค่อยๆ อยู่นี่เลยจ้า เออ ไปจ้า
เดี๋ยวรอพี่น้อง
โอ้ย งามๆ ไปไปพี่น้อง ไป ไปแกะก่อนบัดนี้ ไป นี่ตาทองมาปอกกันเด้อจ้าเด้อ ปีนี้ได้กินเร็วเนาะ เนาะเฒ่าเนาะ บ่ทันถึงเดือน 7 เดือน 6 เดือน 7 อยู่ มันออกเร็วคักเลย มันอยู่ฮิมน้ำเลยจ้าเด้อ สวนยายกินซุปีเลยจ้า ข้างเฮือนกินซุปีเลย
ฮิมสระ
ฮิมสระ สับแต่ฮิมสระนี่เลยจ้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอก มาเอาในยายเด้อ สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ แต่ตาทองมาปอกเราเย็นหูเราหนาว มื้อนี้หนาวหนาว
หนาวแฮง
หนาวแฮงแฮงเลย
อากาศมันเย็น
ฝนกะริน ยังบ่ทันเซาเลย
รินหมดมื้อเลย
เออ มา สุผู้สุคนมาเอาในยาย อยู่ในต่างประเทศ ในประเทศก็มาเอาเด้อจ้าเด้อ ยายหนาวมื้อนี้ โอ้ย ยายหนาว สวัสดีจ้า ไม่เห็นซอยตาทอง นี่จะได้เหรอตาทอง ฮะ
จักก็ได้
จักเอานะ จักน้ำมันก็ต้มอันนี้น้ำเนาะ
ตัวนี้ขาว นี่คือขาวเนาะ ว่าก็ได้ แล้วแต่สิเฮ็ดยาก
จ้าเด้อ
นะ อันไหนเฮ็ดอันนั้นเลย
จักไว้ ขาหมู นี่จ้า เอาต้มใส่หยัง
กระดูกหมู
กระดูกหมูก็แซ่บเด้อเฒ่า
เออ
ปีนี้ยายพ่วงไปสับ
นี่เขาออกมาว่าหั่นนะ เนี่ย เอามีไฟมา
จ้า เดือด โอ้ หน่อใหญ่ พี่น้อง มาเอา มาเอา ยากกัน เออ หนาว เออ หนาว หนาวแฮง หนาวแฮง
อี ว่าเบิ่ง ตัดกินเนี่ยแน่นอน เป็นหยังแต่มันบ่ออก
มีดมีหลายอยู่ ต้องมาหยาดกัน
ยายชอบยาก มือขาเตะ
โอ้ย หนาวแฮง ยายสิจักไว้ส่วนหนึ่งเด้อจ้า ไว้ถ้าแกงเปื้อ ไว้ถ้าหมกก็ได้ แกงหยังก็ได้เด้อจ้าเด้อ แกงใส่เห็ดใส่หยัง ตัวนี้ยายก็สิปาดเป็นน้อย
ๆ แบบแจ่วพี่น้อง
แบบแจ่วเด้อจ้า
เวลาอยากเฮ็ดแกงอันอื่นก็สิได้แกงใส่ดูกหมูดูกหยังไปเลย
จ้า ตัวนี้ ปิดก่อน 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 ซอยแบบนี้ ไว้ถ้าแจ่ว แจ่วกะปิก็แซ่บด้วยจ้า จักมืดก็ว่าไม่หลาย
หนาวเจ็ดสะบั้นเลยพี่น้อง อี
มา มา มาเอาในยายเลย
ตอนนี้ยายกำลังถาน
ถานไว้ถ้าแจ่ว ไว้ถ้าต้ม
แบบต้มแจ่วเด้อพี่น้อง แบบต้มแจ่วเด้อพี่น้อง
ถานแบบนี้ เดี๋ยวก็กะปิก็แซ่บ เอาใหม่
ผู้มักกินกับข้าวปุ้นนี่ก็แซ่บพี่น้อง
นะ
แจ่วกับส้มบักตำ
เออ แม่น ข้าวต้ม
ผู้เขามัก
แม่น แล้วก็แจ่วกับส้มตำ อุ้ย เข้ากันคัก
อ้าว ยายจักแล้วแล้วพี่น้อง มาแกงได้เจ้ย
เอาไปแบกไปแกงเลยนี่
กำลังจักเห็ดอยู่นี่ หน่อไม้
หน่อไม้สดๆ เลย เอาไปแกงได้เลย ลูกเจ้ยลูกวิทย์เอ้ย นี่ นี่
จักให้มันงามๆ เนี่ยยาย
งามอยู่แล้ว
คนงามจักเนาะ
คนงามจัก
<laughs>
บัดนี้ยายสิเอาเกลือ
ยายสิคั่นเกลือก่อนเด้อพี่น้อง
คั่นเกลือใส่อ่อนๆ เลยก็สิได้ต้มไว้
ผู้กำกับบ่ทันได้ดังไฟอยู่พี่น้อง
<laughs>
เปลี่ยนผู้กำกับใหม่
ยายใส่เกลือ ใส่เกลือคั่นให้อ่อน จ้า แล้วก็ต้ม
ยายคั่นแล้วเด้อพี่น้อง
มาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ งามขาวจั๊วะเลย สดๆ เลย แกงหน่อไม้สด
ๆ ยายคั่น มา ก็เริ่มสิคั่นแล้วแล้วพี่น้อง
โอ้ อ่อนแล้วเด้อจ้า อ่อนแล้ว ยายก็เอาตัวนี้ นี่ต่อ เจียว
ยายคั่นแล้วเด้อพี่น้อง
ดังไฟต้มเลยเด้อ หม้อนี่ก็ใส่ต่างหาก พี่น้อง น้ำเต็มเลย หาเงินยายนี่ ฝนตกมืดมื้อมืดคืน <laughs> น้ำมีแล้ว เอ๊ะ หม้อคนละหม้อ ที่ต้มคนละ
ต้มคนละหม้อพี่น้อง
โอ้ย ต้มคนละหม้อ
อันหนึ่งจัก อันหนึ่งฝาน
เออ จะต้มอย่างละเต้าเลยทีนี้
อย่างละเต้าแหละเนาะ มันค่าสองเต้าแล้วพี่
จ้านี่ เดี๋ยววันนี้อยู่แต่ในไฟเด้อจ้า เจ้ามันสิอุ่น อักห้องก็หนาว ออกมาผิงไฟดีกว่า ผิงไฟเหมิดมื้อเลยมื้อนี้
ตัวจักเด้อพี่น้อง ตัวนี้
จักเด้อจ้า ต้มหน่อไม้แล้วสิเฮ็ดหยังต่อนั่น
สิหุงข้าวพี่น้อง
<laughs> ยายทอง หุงข้าวตอนแลง
ตอนแลงก็เจ้าสิกินไปอีหยัง
อยู่กินอยู่ อันนี้มื้อนี้กินลูกเดียว
กินอยู่เฮ็ดกินลูกเดียวเลยพี่น้อง
หนาว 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 อยู่แต่ในไฟหมดมื้อหมดเว็น ต้มเดือดแล้วจืดแล้ว ยายก็สิเก็บไว้ ยายบ่ได้แกงอ่างดอก ยายบ่ได้เฮ็ดหยังอ่างดอก หน่อไม้นี่ ยายสิเก็บไว้ แฟนคลับอยากได้ก็มาเอา เร็วๆ เด้อ <laughs> สู่ผู้สู่คน ยายสิเก็บไว้ ตัวนี้ก็ฟดลวงๆ แล้วคือกัน เย็นแล้วยายก็สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เวลาอยากแจ่วกะปิก็ออกมา อยากต้มกระดูกหมูก็ออกมาเด้อจ้า ยายบ่ได้แกงอ่างดอก ยายบ่ได้แกงให้เบิ่งแม่ล่ะ <laughs> ยายเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อ เฒ่ามาก็เนาะ อายุปานนี้ก็หลงหน้าหลงหลังแหละพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ ตาทองไปได้ปลามาย่างเด้อจ้าเด้อ ปลาในสระเจ้าของนี่แหละจ้า มันบืน
สิย่างกินแลงพี่น้อง
ย่างกินแลงเด้อจ้าเด้อ ปลาบืน หน่อไม้เอามาเก็บไว้ก่อน แล้วก็สิย่างปลากินแลงเด้อจ้าเด้อ เด้อตาทองเนาะ เฮ็ดไว้แล้วก็มาหมัก หมักแล้วก็สิย่างเด้อจ้าเด้อ เฒ่า
คลุกเกลือล่ะ
บัดนี้ตาทองอยู่แต่ในไฟบัดนี้ เผาแต่ไฟเลย ใส่ไฟแล้วย่าง ย่างแซ่บๆเลยมื้อนี้ กินลูกเดียว มื้อนี้
เผาแต่เตานำ
เขาเผาแต่ไฟเลยตาทอง นั่นคุ้ย อันนี้ควนอยู่โหยโหยอยู่นั่น คือหน่อไม้น่ะสิ ให้เย็นแล้วก็สิเก็บไว้ ตัวนี้สิย่างกินแลงปลาดุกนาเด้อจ้าเด้อ
มาผิงไฟเด้อพี่น้อง มือมันจั่งเลย ขาง ปืนขางมือเลย
ปิ้งปลา ปิ้งปลาพอ
ปิ้งปลานำ
น่าจะดี เฮ็ดมันจ้าก่อน แม่จะบอก
บ่ปากเด้อ ผิงไฟเนาะ อุ่นดี
ว่ายายก็หนาวก็อยู่ในไฟกับตาทอง หนาวนะตาทองเนาะ
หนาวตัว
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาหน้าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อย่างนำ ผิงไฟนำ เป็นตาแซ่บจังไหน
ไฟมันสิแห้งก็ว่าซั่น
เบิ่งลมว่อยๆอยู่
ว่าสิใส่เลี้ยงมือสีหน้า เลี้ยงไปกันเนี่ย
หนาวหนาว ผิงไฟมาผิงไฟ
ผิงไฟเลยพี่น้อง ค้างมือเถอะ 10 นิ้วนี่ อันนั้นเศร้าเหี่ยว
เบิ่งติละลมพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลมแฮงแฮงเนาะ หมดมื้อหมดเว็นเลยมื้อนี้ เขาเดียวลม เขาเดียวฝน เขาเดียวพายุเข้าอีหลี จังเพิ่นว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะมึง
พายุเข้าเมือง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ยายปิ้งสุกล่ะ เป็นตาน่ากินน่าอยากอยู่ดอกเด้อจ้าเด้อ น่ากินอยู่ ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ โอ้ น้องนั่นออกมาแต่ห้องมึงติล่ะพี่น้อง หนาวจุล่ะ ได้ใส่เสื้ออันนี้
ใส่เสื้อกัน
ได้เสื้อกันหนาวเด้อจ้าเด้อ
กอดนำก็อุ่น
ถ้าชอบคลิปยายสับหน่อไม้กับปิ้งปลา ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะ
สวัสดี
จุ๊บจุ๊บ
โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้อง
หนาว จบในขี้ไผ่นี่แหละมันหนาว
<laughs>